ขอมาร่วมขอขมาพระพระรัตนตรัยสรงน้ำพระและรดน้ำขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ในเทศกาลสงกรานต์ครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัช
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมหะจิตเตนะ
ธัมมัสมิง
ธัมมัสมิง
ปะกะโต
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 มะยา
มะยา
ธัมมัฏฐเม
ธัมมัฏฐเมหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ด้วยรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ได้โปรดงดโทษ
น้ำพระขอพรมงคลและความเป็นสิริมงคลทั้งหลายได้บังเกิด ความจำเริญสุขสวัสดีเจริญศรีพิพัฒนมงคลได้บังเกิดความสุขสงบร่มเย็นปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยเภสัชกรหญิงณัฐรดาปิจนำท่านนายกเหล่า ขออนุญาตนะคะ แล้วต่อจากนั้นแม่แม่กาชาดค่ะสาขาตำรวจและแม่แม่กาชาดมาต่อเลยนะคะท่านปลัดจังหวัดค่ะแม่แม่กาชาดค่ะแม่แม่กาชาดค่ะ แม่แม่กาชาด ค่ะ แม่แม่กาชาดค่ะแม่แม่กาชาดต่อค่ะท่านปลัดจังหวัดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะคะ อากาศดีมากนะคะ ทุกวันถ้าหนาวนี้จะร้อนมาก แม่บ้านมหาดไทยค่ะคุณนายอำเภอนะ ค่ะแม่บ้านมหาดไทยค่ะ นครบุรีรัมย์ค่ะ เติมน้ำได้เลยนะคะเติมน้ำได้เลย เชิญค่ะ พี่พี่กาชาติยกมือด้วยค่ะพี่พี่กาชาติโอ้ย อ่าพี่พี่กาชาติยกมือพี่พี่กาชาติเอ แม่บ้านมหาไทยค่ะเอ อ่าเทศบาลนครอยู่ไหนเทศบาลนครเอ ค่ะ เกษตรกระทรวงเกษตร เอ อาแม่บ้านมหาไทยอยู่ไสนอยกมือแน่เอ กระทรวงเอ
ครับผม อำเภอห้วย
ห้วยราชอยู่ไสนอห้วยราชเอ
อำเภอห้วยราช
เทศบาลเมืองชุมเห็ดเอ
ทททครับ
เอ กกทกกท
ทท
เอ
อันนี้ใกล้ๆกัน
กระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยว
สมาคมผู้ท่องเที่ยว